มันคือการโยงกับปริมาณจำนวนประชากร อันที่สองเนี่ยผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นเรื่องขององค์ประกอบของตัวขยะเอง นะครับว่าองค์ประกอบของขยะนะครับเราจะเห็นว่าถ้า เมืองที่มีบทบาทหน้าที่อย่างหนึ่งหรือเมืองที่มีปริมาณ ของประชากรแตกต่างกันเนี่ย องค์ประกอบของขยะนี่จะมีความต่างกันผมว่าตัวสำคัญที่สุดเนี่ยอย่างที่ท่านนายกสมชายพูดเนี่ย คือการคิดในเชิงของการลงทุน นะครับว่าวิธีการไหนเนี่ยนะครับจะเป็นการลงทุนที่ ผมอยากจะใช้คำว่ามีประสิทธิภาพสูงสุด
ในกระบวนการที่เราจะจัดการเรื่องขยะให้มีประสิทธิภาพนะครับ เราอาจจะต้องเริ่มต้นคิดแบบหกเขมรตีลังกา แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆ
ครับ
ว่า เรามีหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้เนี่ย เราเคยให้เจ้าหน้าที่ลองดีดดูไหมครับว่าปีปีหนึ่งเนี่ย เทศบาลของเราอบต.ของเราเนี่ยต้องหมดไปกับค่ากำจัดขยะ กี่ล้านกันแล้วมันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของงบลงทุนปัญหาคือ ความไม่ค่อยเกื้อกูลของระบบ ที่เราต้องถือปฏิบัติอยู่ที่ทำให้เรา คิดนอกเฟรมนอกกรอบไม่ค่อยได้ เช่น เราอยากจะมีสายพานคัดแยกขยะ เราอยากจะมีโรงคัดแยกขยะแต่เราไม่มีปัญญาไปหาโรงคัดแยกขยะมูลค่า50ล้าน80ล้านแล้วครับ แต่จริงๆเรารู้ว่าหัวใจของการคัดแยกขยะมันอยู่ที่สายพานตัวเดียว
ฮะ
แล้วเราจะลงทุนยังไงในเมื่อไม่มีราคากลางตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์
โอ้ทำยังไงครับ
ใช่ไหมครับนี่ถ้าหากเราไปเดินตามระบบราชการเนี่ยนะครับ จะต้องไปเข้าแผนพัฒนาจะต้องไปเรียกประชุมคณะกรรมการแผน3ชุดจะต้องไปผ่านสภาจะต้องไปเห็นชอบไปกว่าจัดซื้อจัดจ้างอะไรอย่างเงี้ย ที่สุดแล้วเนี่ยที่เทศบาลตำบลเมืองแกลงเนี่ยเราจึงเลือกว่า ขยะเนี่ยมันมีมูลค่าอยู่ มูลค่าตัวนี้เนี่ย นะครับเรานำกลับมาแล้วก็ มาใช้กับงานวิจัยตัวนี้มาซื้อวัสดุครุภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้แทนที่จะดึงงบประมาณของราชการออกมาใช้เนี่ยเรากลับเอาค่าขยะเนี่ยมาใช้กับงานวิจัยแล้วก็พัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเสร็จแล้วยกให้เป็นทรัพย์สินของทางราชการไป
แล้วมันไม่ผิดกฎไม่ผิดระเบียบที่มีมาเหรอครับนายกครับ
ราชการคืออะไรล่ะครับ การทำโครงการคืออะไรคือการดึงงบประมาณออกมาใช้อย่างเดียวอ้าวแล้วทำไมเราไม่คิด หาทรัพย์สินนะครับครุภัณฑ์ต่างๆแล้วอุทิศให้เป็นสมบัติของราชการอันนี้ผมว่าน่าจะได้โล่มากกว่าได้ความผิดนะฮะมันมีหลายภาคส่วนนะครับในการจัดการเมืองเนี่ย ทั้งเรื่องการทำการเมืองให้ดี นะครับทั้งเรื่องการรู้บทบาทหน้าที่ในความเป็นผู้บริหารท้องถิ่น นะครับความต่าง ของผู้บริหารท้องถิ่นกับเจ้าหน้าที่ที่เขามีหน้าที่รับผิดชอบก็คือ การตัดสินใจบนฐานข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับบ้านเมืองแล้วก็อะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคสำหรับคนที่อยู่ในระบบจริงๆเนี่ยเราต้องแก้ไขให้เขาให้มันเดินหน้าต่อไปได้
ครับ สิ่งหนึ่งเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วที่อยากทราบในวันนี้นะครับจากนายกสมชายก็คือ เราจะทำงานยังไงดีที่จะเป็นการทำงานที่ร่วมกัน ร่วมกับชาวบ้าน ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกับเรา รวมถึงผู้บริหารบ้านเมืองในส่วนอื่นๆด้วย ที่จะไม่ให้มีปัญหาจากการคิดนอกกรอบเพราะต้องบอกอย่างนี้คือว่า คุยกับท่านนายกสมชายรู้สึกว่าบางอย่างก็เป็นการคิดนอกกรอบด้วย
ครับ
ครับคือจะทำงานยังไงดีครับ
เรื่องของการเปลี่ยนเมืองเนี่ย มันต้องไปพร้อมกัน ทุกภาคส่วนไม่แยกเขาไม่แยกเรานะครับผมว่า คงเริ่มต้นที่ทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็ผู้ที่อาสาเข้ามาสู่เส้นทางการเมืองนะครับ ต่างรู้จักทำรู้จักใช้การเมืองให้เป็น มิติที่เพื่อชาติบ้านเมือง นะครับถ้าเรา เริ่มต้น ใช้การเมืองให้เป็นประโยชน์ในการทำงานเพื่อพื้นที่ของเราเพื่อท้องถิ่นของเราเนี่ยนะครับ มันจะเกิดแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจอย่างเดียวไม่พอจะต้อง มีองค์ความรู้ด้วย นะเพราะว่าเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับมันไม่มีที่สิ้นสุด มันไม่ใช่เขียนโครงการแล้วทำสำเร็จโครงการแล้วมันจะจบนะครับมันยังมีสถานีต่อไปให้เรา ต้องขบคิด เราคาดหวังในภารกิจหน้าที่ของเราเนี่ยเราคาดหวังประชาชน มากกว่าการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เราคาดหวังประชาชนมากไปกว่าการที่เดือนหนึ่งเขาจะต้องเสียค่าขยะ 20-30 บาทให้เขา ทำอะไรให้บ้านเมืองมากกว่านี้ได้ไหมเปิดพื้นที่เปิดเวทีให้เขาแสดงออกในความรักบ้านรักเมืองมากกว่านี้ได้ไหมครับ
วันนี้ผมได้ความรู้แล้วก็รู้สึกดีมาก ถ้ามีโอกาสได้ไปเมืองแกลง ผมจะไม่ใช่แค่ท่องเที่ยวและทานอาหารอร่อยอย่างเดียวละเดี๋ยวต้องไปดูนะว่าวิธีการในการจัดการกับขยะของนายกสมชายเป็นยังไง ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์นพด้วยครับ วันนี้ครับรายการปฏิบัติการเปลี่ยนเมืองหมดเวลาลงเป็นที่เรียบร้อย แต่ผมเชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือว่าพลเมืองน่าจะได้ไอเดียนะครับในการกลับไปแล้วก็ทำให้บ้านของเราเมืองของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น หรือว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากจะไปเมืองแกลงก็ติดต่อมานะแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการจัดการขยะพร้อมๆกัน วันนี้หมดเวลาครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ผมอาจารย์นพนันท์แล้วก็นายกสมชายลาไปก่อนแล้ว สวัสดีนะครับ